สวัสดีค่ะน้องกระจังค่ะวันนี้นะคะคุณพ่อแมวให้ช่างมาติดแอร์ให้หนู ข้างล่างอีกแล้วใช่ไหมลูกโอ้โหไปเล่นข้างล่างก็จะมีแอร์มาอยู่ข้างบนก็มีแอร์ เลือกนอนได้ตามใจเลยใช่ไหม หนูก็นอนเล่นอยู่ใช่ไหมลูก นอนเล่นอยู่นะแม่ไปดูช่างติดแอร์ก่อนนะ
เออ ว่าอะไร
ติดแอร์ให้น้องกระจัง ติดข้างล่างนะคะเพราะว่าหน้าร้อนร้อนมาก ติดตรงนี้นะคะจะได้ผ่านมาตรงนี้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ ที่กั้นตรงนี้ตรงนี้ไว้นะคะไม่ให้แอร์มาถึงครัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะนะคะตอนนี้หนึ่งสอง
ติดตั้งวันนี้แถม อีกหลังข้อโซ่
ตังมาดูงานมาดูแลมาดูแอร์ตัวเองเหรอลูกมาดูแอร์หนูใช่ไหมที่พ่อติดให้ใช่ไหมคะ วันนี้ลุงลุงมาติดให้ใช่ไหม อืมนี่ไง มาตรวจงานเหรอลูกเออ หนูก็อยากมาดู หนูอยู่ข้างบนหนูไม่ยอมอยู่ใช่ไหมคะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแบมือได้ลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ คุณพ่อติดแอร์ให้หนูใหม่หนูก็เลย
เนี่ยเดี๋ยวผมดูของลูกนะ
หนู <laughs> ขอบคุณคุณพ่อค่ะขอบคุณคุณพ่อเลยขอบคุณค่ะคุณพ่อ ขอให้คุณพ่อขายของดีๆได้ตังค์เยอะๆเพราะหนูก็กินเก่งมากเลยไม่ใช่นมจะหมดแล้วเหรอลูกเหลือกี่ห่อคะ
เออ มีห่อเดียวนี่
วาย แย่แล้วนมเหลือห่อเดียวอ่ะเนี่ย อะแย่แล้วได้กี่เดือนเนี่ยลูก สองเดือนเนาะห้าห่อมันก็บอกเปลืองไปเลย วายอึกเลย
ไล่บ่ย่านเนาะเฮาบ่มีไล่เนาะ
นี่ค่ะช่างกำลังทำอยู่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วคุณแม่ก็ขออนุญาตออกมา ดูติดแอร์วันนี้นะคะ เราติดตรงถามว่าทำไมเราต้องติดตรงนี้นะคะเพราะว่า มันจะได้ผ่านไปห้องข้างหลังได้ด้วยนะคะ เข้าห้องกันแจมได้ด้วยเวลาหน้าร้อนมันร้อนมากนะคะเดี๋ยวเราก็จะหาแนวมากั้นตรงนี้นะคะกั้นตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้เย็นๆลองแอร์นะคะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดนะ เดี๋ยวตอนนี้แม่เอาน้องกัดนอนอยู่นะคะ ผู้เข้ามาก็จะเย็นนะคะ ก็จะเย็นมาถึงห้องน้องจำด้วยนะคะแต่ก็จะไม่อันนั้นมาก ได้อยู่ได้อยู่ ให้มันสวิงทางขึ้น ปรับโหมดปรับโหมด นี่เลย นะก็ แบบเย็น ก็จะให้แอร์มามาเข้าซอยมาด้วยนะคะ <laughs> แอร์เข้าซอยเข้าซอยเปิดห้องน้องจอมก็จะเย็นไปด้วยเพราะหน้าร้อนมันร้อนมากนะคะทุกคน ก็ติดคอมข้างนอก <laughs> พัดต้นไม้แหวงแหวงโอเค เขาก็ทำถนนเดี๋ยวครูติ๋วก็จะไปทำงานแล้วนะคะ โอเคนะ